เมื่อ,อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แนวมุ่งตรงถนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิแล้วขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายนิ้วชี้ขึ้นมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายลับตาของเราเบาๆข้อลูกพอสบายสบาย กลยกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แชมชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใสไรกังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งทั้งคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกในือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำแจขงเราให้ว่องว่าง,างทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งประสัประสรัทและสรรพสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อเกิดขึ้นตต่งอยู่ล้วนแต่ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น รวมทั้งสังหารร่างกายของเราที่เกิดมาสร้างบารมีในโลกนี้ก็มีเวลาจำกัดของการสร้างบารมีแต่ความตายก็ไม่มีนิมิตหมายเราจะละจากโลกนี้ไปเมื่อใดนี่เราไม่ทราบเลยเพราะฉะนั้น ในระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็จะต้องทำชีวิตของเรานี่ให้ได้ประโยชน์อันสูงสุดของการมาเกิดเป็นมนุษย์ประโยชน์อันสูงสุดก็ดูจากผู้ที่บรรลุประโยชน์อันสูงสุดนี้คือพระสัมมาสสมุทธเจ้า และพระอระหันต์ถึงทุกโลมนั่นแหละท่านได้บรรลุประโยชน์อันสูงสุดของชีวิตในสังสารวัฏแล้วคือพระองค์สามารถดับทุกข์ได้หลุดพ้นจากอิเลสอสวะได้นั่นคือประโยชน์อันสูงสุดของชีวิต ส่วนการทำมาหากินเพื่อได้ทรัพย์มาหล่อเลี้ยงสังขารนั้นมาสร้างบารมีนั้นยังเป็นเรื่องลองลงมาแม้จะมีความจำเป็นก็ตามแต่มีสิ่งเหล่านั้นก็เพื่อสแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิต เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้รอบรสม,มาสมุทริจา้าท่านทำอย่างไรท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นแหละตามความสอนของพระองค์ท่านท่านเป็นอย่างไรเราก็จะได้เป็นอย่างนั้นท่านได้บรรลุมรรคผลนิพพานบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิธญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้กำลังบาร,รมีของพระองค์แระก่ายทอดวิธีการมาถึงเราจะเราได้ทราบว่ามรรคผลนิพพานนั้นไม่พ้นกาลสมัยพระอยู่ในตัวของเรานี่แหละการที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ แต่อ,อย่างน้อยก็มีพระรัตนาไตรเป็นที่พึ่งได้ก็โดยการหยุดใจนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานิเจ็ดภายในตัวเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ปลดปล่อยวางกลายความผูกพันอยาก สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วเนี่ยเราก็เอาใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่า เราเย็ดเส้นได้ึ้นมาสองเส้นเรานำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่งให้เส้นดาดทั้งสองตัดการเป็นการการะบาดจุดตัดจะเล็กเท่าปลายเข็ม เนือจุดตักนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าโซนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้วก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพานที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านเริ่มหยุดใจของท่านอยู่ที่ตรงนี้ หยุดอย่างเดียวนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกจากนี้นะจ๊ะแล้วก็เป็นปกติของใจที่เมื่อปล่อยวางทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแล้วใจก็จะมานิ่งอย่างเดียวอยู่ที่ตรงนี้แหละที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหยุดนิ่งอย่างเดียว พอถูกสูญใจก็จะตกสูญมันวุบเข้าไปสู่ภายในเคลื่อนเข้าไปแล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมาอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็น ย่างใหญ่กว่าขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้นและแตกกำลังบารมีจะใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิเลยกลมกรอบตัวสว่างเหมือน ดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่วัาใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคือเหมือนเป็นคือไม่จ้าตาไม่แสบตาไม่เคืองตาปรากฏเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดวงแรกคือความบริสุทธิ์เบื้องต้นซึ่งเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน จะเป็นดวงใสๆใส,ใสบริสุทธิ์ทีเดียวัพระองค์ก็ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นา่าจะดูต่อไปด้วยการหยุดใจนิ่งเฉยๆดูตรงกลางของดวงธรรมดวงแรกที่เรียกว่าดวงปฐมมรรค หรือดวงธรรมมานุปัสสนาสติปัฏฐานจะเป็นดวงใสๆมาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ความเห็นแจ้งรู้แจ้งมันเกิดขึ้นในกลางดวงธรรมนี้จะใสๆใจเป็นสุขนิ่งแน่น เป็นเอกคตาหนึ่งเป็นกลางกลางมีความสุขมีความบริสุทธิ์มีความเป็นหนึ่งมีความเป็นกลางกลางไม่ผูกพันกับอะไรเลยไม่ติดอะไรเลยเกลี้ยงเราหนึ่งอย่างเดียวดูไปตรงกลางอย่างเดียวเพราะถูกดึงดูดให้ดู ไตรงนั้นพอถูกส่วนดวงธรรมนั้วก็ขยายออกไปกลางดวงนั้นก็จะมีธรรมอีกดวงดวงธรรมดวงใหม่กลมเหมือนกันใสบริสุทธิ์บังเกิดขึ้นในกลางดวงประโมมมักเรียกว่าดวงสีทั้งก็หยุดใจอย่างเงี้ยดูไปเรื่อยๆ ดูธรรมดาท่างการนิ่งอย่างเดียวนิ่งในนิ่งเข้าไปเรื่อยๆใจวันนิ่งแล้วก็นิ่งหนักเข้าไปอีกนิ่งแน่นในกลางดวงศีท่านก็จะเข้าถึงดวงสมาธิซึ่งมีลักษณะแบบเดียวกันในกลางดวงสมาธิท่านก็จะเข้าถึงดวงปัญญาใสบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น กลางดวงวิญญาณท่านก็จะเข้าถึงดวงวิมุตต์ใสบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นกลางดวงวิมุตต์ก็เข้าถึงดวงวิมุตติยาณตัสนะดยมุตติยาณทาสนะใสบริสุทธิ์หนักขึ้นไปอีกท่านก็นิ่งอย่างดีนิ่งแน่นไปเรื่อยกลางโดยมุตติยานทาสนะจุด เล็กตรงกลางใสๆขายายออกมาเป็นกายมนุษย์ละเอียดจะเป็นกายมนุษย์ละเอียดเหมือนตัวเราดีแหละท่านหญิงก็เหมือนท่านหญิงท่านชายเหมือนท่านชายเหมือนตัวเราแต่ว่าดูสดใสกว่ากายมนุษย์ยาเป็นกายมนุษย์ละเอียด อยู่ภายในในอริยบทสมาธิหนึ่งสงบแล้ก็มาพร้อมความสขความบริสุทธิ์ความนิ่งแน่นเพิ่มขึ้นความเป็นหนึ่งเอกคตาจิตหนึ่งเณุเบาขากลางๆหนักแน่น เพราะว่ามันนิ่งแน่นเพิ่มขึ้นนั่นไม่เคยยืนเลยแล้วก็จะเคลื่อนกันไปสู่ภายในตต่อๆกันไปเหมือนรถหลายๆผลัดส่งต่ออผ่านดวงธรรมทั้งหกหนึ่งชุดกลั่นให้ใสบริสุทธิ์จะกระทั่งเข้าถึงกายทิ์หยาบกายทิ์ละเอียดกายโลภหยาบกายโลภละเอียด กายอารูปภพหยาบกายอารูปภพละเอียดพระสุดกายอารูปภพละเอียดก็เข้าถึงกายธรรมโคตรภูหยาเข้าถึงพระรัตนไตรถึงกายธรรมโคตรภูหย,ยาเป็นกายองค์พระที่ใสบริสุทธ์สวยงามมากประกอบไปด้วยลักษณะ มหมาบุรุษครบทวนทุกประการเกดิดดาวโบโตมทุกกายอยู่ในอริยบทสมาธิกายได้เป็นกายที่ใสบริสุทธิ์กว่าทุกกายสว่างมากใจเป็นอิสระมากขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกมั่นใจวันนี้แหละคือที่พึ่งที่ระลึกของเรา อบอุ่นใจปลอดภัยใจจะบริสุทธิ์ใสใสหนึ่งหนึ่งแน่นลงไปเรื่อยๆเลยพระพุทธศาสนาเริ่มต้นจากตรงนี้แหละตรงก็อถึงพระรัตนตรยัยแต่ก่าถึงได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตลอดเวลา ถ้าหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาก็เรียกว่าโครตรผูบุคคลใสบริสุทธิ์มีพระตนตรัยเป็นที่พึ่งนิ่งอย่างนั้นอย่างเดียวถ้าก็จะหยุดไปอย่างนี้แหละเราก็จะเห็นกายทำลายกายทำโคตพููยาบก็ ก้าถึงโคตภูละเอียดก้าถึงกายธรรมสุดาบัญญัตินาตาข้าววาสูงห้าวาลักษณะเหมือนกันแต่โตใหญ่ขึ้นเป็นชั้นๆเข้าไปอย่างนี้ได้จ๊ะก็ทังหยุดหนึ่งกลางนั้นข้าถึงกายธรรมรัสกิตาคามีขุะกลางกายธรรมรัสกิตาคามีก็เข้าถึงกายรากธาาาายรธาามยรธาามพระอนาคามี หนาตักสิบาวาสูงสิวาเยียใจในกลางกายทำพระนาคามีก็เข้าถึงกายทำพระรหัตหน้าทักยีสวาสูงยี่สิบวาเป็นกายทำเหมือนกันแต่ว่าใสาบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยๆใสหนักขึ้นไปสว่างเป็นอิสระจาก กิเลสอาสวะที่บังคับปัญญาหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทางมรรคผลนิพพานเนี่ยเขาเดินกันอย่างนี้ด้วยการหยุดใจนิ่งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นนี่เราเขาะจะต้องทำอย่างนี้เราทั้งหมดนั่นแหละรวมสิบแปดกายมีอยู่ในตัวเรานี่เอง มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนทั่วโลกแต่ว่าไม่ทราบว่ามีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราก็หยุดนิ่งหยุดภายในแต่ใจที่คุ้นเคยกับการคิดภายนอกใจที่ถูกส่งออกไปก้างนอกราว่วชีวิตประจำวันเราต้องทํามาหากินทํามาค้าขายเรียนหนังสือดั้งหา อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นก็จะทำไปคุกคลีกับสิ่งโลกภายนอกใจก็จะคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านั้นซึ่งเราจะไม่เคยเจอความสุขที่แท้จริงเลยใจก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนั้นวันๆเรื่องคนสัตว์สั่งของธุรกิจการเงิน ราะฉะนั้นเราก็จะต้องดึงใจกลับเข้ามาสู่ที่ตั้งดั่งเดิมที่ถูกต้องเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในการกำหนดบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนาควบคู่กันไปบริกรรมมานิมิตก็ให้ตรึกนึกถึงดวงใส กันดเป็นเครื่องหมายเป็นแลนด์มาร์คของใจเนะี่ยที่ใสสารบริสุทธิ์ประดุจเพชรลูกที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิเลยเป็นดวงใสๆดวงแก้วใสๆหรือเพชรใสๆ อย่างน้อยก็ให้ใสเหมือนกระจกใสๆหรือมันมน้ำใสๆให้ใสเป็นเพชรเลยนะจ๊ะแล้วก็เอาใจหยุดนิ่งๆนึกเบาๆสบายๆใจเย็นๆค่อยๆนึก ใหม่ๆไม่ชัดก็ไม่เป็นไรให้มีความรู้สึกว่ามีอยู่มีดวงใสๆหรือเพชรใสๆเป็นเครื่องหมายเป็นแหลมมาของใจเราน่ใจอยู่ตรงนี้ใจเราก็นิ่งนิ่งไปเรื่อยๆนิ่งอย่างเดียวอย่างเบาเบา ร้อกกับระครใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรหังตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่จนในกลางดวงใสใสอย่างเบาเบาสบายสบาย ใจเย็นเย็นค่อยคๆประคองใจนิ่งถถาแวบไปคิดเรื่องอื่นพอเรารู้ตัวก็ดึงกลับมาใหม่ฝึกกันไปอย่างนี้นจะจ๊ะไม่จ้าใจก็จะหยุดนิ่งได้และในที่สุดเราก็จะเข้าถึงพนนระรัตนตาัยในตัวเช้านี้อากาศ สดชื่นแจ่มใสเย็นสบายเหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคนจะได้ประกอบความเพียนให้กันกล้าไอ้สมที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิจชารธรรมกายเพือให้ประคองใจนิ่งอย่างเดียวตึกนึกถึงดวงใส หยุดอย่ในกลางดวงใสและก็เปานะสัมมาอรหังเลื่อยไปนะจ๊ะให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ